บางท่านเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เด้
อืม
เฮาก็อธิบายนำ
ได้ เออ มันต้องได้เว้าเลยเนาะ
เอาต้องได้เว้าได้บัดบ่เว้าบ่ว่าบ่เว้าได้
บ่ละเอียดว่ะ
บ่ละเอียดแท้ว่าเว้าบ่เข้าเรื่องเข้าราวเลยว่ะ
อ่า
แก้วอยู่ที่ไอ้
โอ้ยเนาะเออเอา
ฉะนั้นแล้วก็
ได้ ลองไปกินข้าวมาเนาะ เยอะ
พอดี
ฮะ
ขาดหยังอยู่บ่ชมพอบ่
พอดีแล้ว ใครกลัวชื่อนะมันตลาดแรงอยู่ <laughs> มันส้มจางๆอ่ะ
ฮะ
มันตลาดแรงอ่ะมันจางๆฮะส้มๆจางๆ
อ๋อจะ <laughs> คือว่านึกว่านี่จางนะ
โอ้ โอ้ยเนาะโอ้ยตกมุกตกใจเบิด โดนละคือได้มื้อนี้เนาะ
คือหยัง
จะคืออย่างคนจีนเขาเอิ้นอย่างเนาะแบบ
สมุไร
กลุ่มมาเฟีย <laughs> โอ้โธ่โธ่
อ๋อ เอาพี่น้องสบายดีพี่น้องเด้อ
แข่งซ้ายไล่มังกรเนาะโดยสบายดีสบายดี
นอนทับ
แม่นบ่แข่งขัวเนาะ
นอนทับหนังสือพิมพ์
อันนี้ได้
เนี่ย
เบิ่งของประชาสังเกตได้มีหัวมีอย่างมันดูดีอยู่บ่จะหัวขาดจัก มีอยู่เนาะแต่ว่าบ่มีตา
มีอยู่
ใช้ใช่บ่ไหนอันนี้เบิ่งคือบ่ออกโอ้ อันนี้บ่เอ้ยเนาะ
เบิ่งให้ดีเด้อ
แบบอยากแม่จะ
จักโตยังเบิ่งคักๆ
แม่นอยู่แบบหรือว่าลายแก้บ่อ้ายหรือว่าตั้งแบบนี่บ่
ตั้งไว้นี่ ทางไทยกันนี่กะ
อันนี้ได้
แม่น ห่านลายซักก็ได้นี่บ่ได้มัน
มา บ่แม่นบุรีอย่างใดเด้อจะคือเฮาถิ่มได้แบบอายุลงอยู่นะ <laughs> เอ้ามันบ่ได้มี นี่หยังเลยนะบ่มันบ่ลองต้องแต่งอะไรแบบนึงนะ
บ่ได้มีเขี้ยวเลย สักเลย
เอ้าแน่นยกนั่นเนาะ
มันออกตอนในรูปน่ะงามเลย บ่ซักออกมาได้เลย
<laughs>
โอ้
เอางามอยู่งามอยู่เฮ็ดได้ท่านเนาะ
ย ทางไทยเนี่ย
จังได๋มื้อนี้เอาปูนมาบ่
พูดไหมว่าใต้
โอ้เนาะดีดีดีว่ากันเว้ากันอยู่วานนี่ โอ้ยว่าถ่ายยาวมาบ่ทันการนี่ แล้วว่าได้โจะก่อนว่า
บ่ทัน จะโจะติโอ้ยบ่ได้นี่ข่อยก็ เลาะไปทางพุ่นเพราะว่าจังได๋สร้างเพิ่นก็บ่เบิดดอกข่อย
บ่เบิดบ่เบิดเพิ่นเว้าอยู่แต่ว่าเพิ่นมาอีกมื้อนี้ก็สิเบิดแต่5ซอบเพิ่นน่ะบ่เบิด
แม่นบ่เบิด ข่อยก็คาดคะนิ่งการไว้อยู่นะ
เพราะว่าผู้ไปเฮ็ดปูนมื้อละ10สอบ20สอบบ่โทษเนาะ ธรรมดาเด้
โดย
ถือว่าทาง แม่ ได้ยินเจ้าเว้าแม่ซั่นก็
แม่อ้อย
แม่อ้อยเนาะโอ้เอาขอบมุกขอบใจเพิ่นละลาย
ทางแต่เดีย
โดยเอาตามสบายซะอ้ายเพราะว่าคือได้ยินข่าวสิต้มหอยเนาะ
ไป ต้มหอยสู่บ่าวบุญยิงก่อน
ข่อยได้จ้ะ
ก็นำกันละ
ใครอยู่ <laughs> เนาะ สู้แต่อ้ายเจ้าของ เนาะ
เอาเนาะ <coughs> ถ้าเรา
แกปูน
แกปูนนะ
เนาะ
ถ้าว่าไปจ้าง คนส่งมาก็เท่าไหร่ 2-3 แสนถึงจัก
250,000
โอ้
250,000เนาะห่วยใส่น้ำมันรถให้บุญดีกว่าแล้วเนาะ
แม่น
เอาสบายดีทางนี้เนาะ
เอาสบาย
โดยสบายดีสบายดี ป้าโธ่งานเข้าตะนุ่มแล้วฉันมื้อนี้เนาะ
เอาของฝาก
แม่ น้ำเบิดแล้วบ่
รับมาได้
ทุบเลยฉัน
เอาตะกินเนื้อมันดิ
น้องสิกินอยู่ ถือว่าใช่นี่เป็นแต่พ่ออยู่ว่าจะว่า
โอ้เดืออยู่
พอเนาะ เอาเหลือบ่พอกันจังว่ากันอีก จังใดก็นิ่นอยากให้มันจบงานนี่นะพี่น้องเนาะ
มีดเพื่อนน้องตายเด้
โอ้ โดยเอา สบายดีชาวตะ เมืองเนาะ สบายดีภาษาจีนภาษาเวียดแน่เด้อเนาะภาษาจีน
ฮะอังกึม
ฮะอีฮาวเนาะแม่นบ่วะ แม่นบ่ชาวตะ อีฮาวบ่
ห้าวบ่โอ้โห
เนาะโอ้ยเนาะ
เอาจิบมือ
จี้ให้ตัวนี้พี่เด้อค่อย
แล้วสิได้กินบ่
โอ้ยพูน
นี่ส้มบ่น้องตา
ส้ม
นี่เด้นี่
โดนนี้บักนาว
บ่สิต้มใช่หอย
โอ้ยใบชมเชียวไอ้เอ้ย
เอาคักแน่เนาะ
นี่กกนะนี่อ่อนคักเลย หัวจังไข่ก็อือคืออยู่
เออผ้าแล้วเขา
แต่ว่าเจ้าเห็นนะที่อันมื้อเช้านี่นะ
ยังไง
คิดว่าเฮือนผู้อื่นผู้ไกลเฉยแล้วว่าเฮือนไอ้จัน ลูกบุญบัตรหมูบ่า โอ้ยว่าเห็น
โอ้ เรานั่งซื้อตู่อยู่ก็ย้อนเฮือนว่าจันทร์แล้วนี่นะ
อันใด เห็น FC ส่งมาให้เบิ่ง
อันผ้านี่เสือจัง
ช่วยนี้สวัสดี
แล่นน้อง
หมากไงชิ้นนิดเดียว
เอา กินกันให้บวงให้
กินน้ำอยู่
พี่เอานั่งกิน
มา
คนละชิ้นเพิ่นว่า
ใช้ เอามาเพื่อนี่ หานี่ ใช้มาใช่ ฮะ บ่ คักอยู่เนาะ โอเคอ่ะขอบใจขอบใจ โอ้ย
ยำเยี่ยมอยู่
โอ้ยสบายดีตานุ่ม โอ้ยสบายดีสบายดี โอ้ยได้กินมะพร้าวแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะได้พอเวียดแล้วเวียกเจ้าแล้วบ่ หน่อยหนึ่งเนาะ เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อยู่ เอื้อนตะนุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแปลกแน่เด้อมื้อนี้ ฝนตกพี่น้องเอ้ยหากแรงเช้าตอน 12 โมงนี่เนาะพี่น้องเนาะ ทางสร้างเพิ่นก็ เลยบ่ได้ขึ้นมานำมื้อนี้มันกระเทินเนาะพี่น้องสตาร์มาเข้าลายจักมื้อนี้ ก็ยังได้อยู่เนาะ
สิล้างไว้อ้าย
โดย คือ มันบ่มีโทรศัพท์ติดต่อหากันพี่น้องมันลดยาก มัน เพราะว่ามันก็ถ้าว่าผ้าลงฝนตกบัดแก่ใส่กระบะมาเนาะพี่น้องเนาะมันโอ้ยมันใกล้ๆเนี่ยใคร100 กว่ากิโลพี่น้องเอ้ย104 ลัก จากวันพีนมาหานี่กลับไปกลับมา
ขายอยู่เดือนเขาได้รถใหญ่แล้ว
เนาะได้รถใหญ่กับเมื่อหับใครอยู่
แล่นตามเองบัด
โอ้ยบ่เมื่อหับเมื่อทาง
กินบ่
อืม
คือมีเสียงเพลงเนาะตุบตุบตุบ
เฮ้ย
เรื่องอยู่ บ้าน
เอาแล้วก็ตะนุหาจับกล้องให้นี่ข่อยก็บ่ทันได้กินก่อนนี่ เนาะถ้าว่าเวียบบ่แล้วเชื่อก่อน ก็ยากเลย
ก็ยังบ่ทันได้กินคือกันนะครับ
จังน้อยหลุดมือตุยลงนี่สิบ่ได้กินก่อนนี่
โอ้น้ำในกระถางเขาเลือบเลือบเลือบ โอ้เนาะกล้องอยู่แต่พี่ก็เห็นเนาะ ว่าน้ำ แสดงมันไปทางมุมนี้
โทรจับเจ้าน่ะรุ่นใดก่อนตอนนั้น
จับไป บ่จักชื่อ
อันสูงบ่
บ่แม่นนะรุ่นสไตล์
จำคือว่ามีวาสนาได้ไหมเจ้ามักรุ่นใดแต่นุ่ม
จังว่าแล้วเนาะ บ่จัก
บ่จัก ของข่อยชั้นสูงนี่
นี่บ่
ยำลิ้นตัวเอง กินข้าวหรือยำลิ้นตัวเองเนาะ
บวง
เนี่ยลิ้นกับฟัน
มาเนาะ มาคือรถเจ้าไปมีบวงนะ
เนี่ยบักดึงเนาะยำได้เหรอ
ยำอยู่พูมันมีแก้ววะอยู่พุ่นน่ะ
เอายำมะพร้าวแล้วจับโดด
<laughs> เนาะ
นี่เนาะ
ยำอยู่คอบัวนะ
สุดยอดจริงๆมีแซวแต่งอีก
โอ้ย ว่าอยู่คิดว่า ตานุ่มแล้วจะดงเห็นเพราะว่าเนาะ ให้เรา วิทย์อยู่บ่วิทย์อยู่บ่ เฮิบ เฮิบ โอเค มาใช้อ้ายนี่
มาแต่
ชื่อผุยบ่ มายัง ผุยบ่ ยังเครื่องสอบที่เพิ่นก็ขายบ่เนาะสิกะ โอ้ โอ้หลีก่อนค่อย เนาะ มาเถอะ เนาะเอาสบายดีตุน
เจ้าสบายดีเด้อ
โดย เพิ่นต้มหอยนะ
บ่
โอ้ยว่าดีแต่บ่ทันได้กินข้าวเนาะ
ยังอยู่บ่โอ้ยกินพร้อมกัน
ยังอยู่ ใครแน่ฉัน เพิ่นว่าต้มหอยอันชูบ่บุญกินก้อนเพิ่นว่านะ ค่อยลดจวดเพิ่นที่ประมาณ
บ่เพื่อค่อยแน่บ่
เนาะหมดเพื่อกันมาชักนี่ว่า พี่น้องเอ้ยเอา ว่ามาหลายนาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ตั้งกล้องไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาเนาะจังใดกะ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ จังใดเนาะกะเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทางบ่าวต้านี่เด้อเนาะพี่น้องเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยคุณ ปูดเจ้าของบาทนี่ โอ้ย ไอ้บุญ วิทย์อยู่บ่ฮะ ไอ้
บ่วิทย์เลย
วิทย์บ่ฮะ
อยู่
บ่ เนาะ โอ้ บ่นะฮะแล้วเสียบก้นไปไว้นะ โอเคไป เรามาแต่ชื่อผุยเนาะมาชื่อผุยชนะแล้วพี่น้องเลย เอาวันนี้ก็ถือว่ามาสองคนกับบ่าวเวียดเนาะทางบ่าวต้าเองก็ได้เพราะว่าทาง เขาลุงช้างเนาะเขาลุงช้างเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้ขึ้นมานำพี่น้องเลย ก็สิขึ้นมาค่ำแน่กับมื้อนี้ก็ที่แรกก็ พังผ้าพังผลแหละเนาะพี่น้อง คิดว่าถ้าผลเช้าไว้ก็ ทางเขาลุงช้างเพิ่นก็สิขึ้นมาอยู่แต่ว่ามันห่างทั้งเช้าโมง12โมงนี่พี่น้องเลยเนาะ11 12โมง ทางเขาลุงช้างเพิ่นเลยว่าเอ้าจังซั่นก็เป็นมื้ออื่นก่อนว่าซั่น มันพอกระเทินเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจวดขึ้นมาก็ เฮ็ดบ่พอเท่าใดก็ค่ำแล้วเพิ่นว่าเพราะว่าอีกลุงผู้หนึงเพิ่นก็อยู่บ้านห้วยเมาเนาะพี่น้องเนาะ มัน อยู่คนละบ่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยว่าเอาเป็นมื้ออื่น มื้อนี้ทางไอ้ยาวแล้วก็ซื้อปูนมาสมทบเนาะก็มาเพิ่มอยู่พี่น้องเอ้ย10 กระสอบเอาแล้วก็ปะเดี๋ยว เอาปูนไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย มีแต่ถ้าว่ามันตกบ่แรงเจ้าเอาปกไว้เด้อบ่นุ่มเด้อ เจ้าเอาแพยางตัวอยู่ในนี่ออกมาปกชายไว้บัดยามเพิ่นฮ้อนน่ะนะ มันเปียกมันยาก เพราะว่าเว้าหลายนาทีแล้ว FC เพิ่นแฮ่งมิ่นมาหลายคลิปเลย เว้าหลายเพิ่นว่าเปิดกล้องนะ เว้าหลายโพด ไอ้ตูนเจ้าก็บ่ได้เว้าหลายบ่
หือเว้าอยู่อธิบายให้ฟัง
เว้าอยู่เนาะตั้งเทื่อนมีเวียกเว้าเนาะ
อธิบายเพิ่นเข้าใจเนาะ
<laughs>
บางท่านเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เด้ เฮาก็อธิบายนำ
ได้
นี่บ่
มันต้องได้เว้าเลยเนาะ
เอาต้องได้เว้าได้บัดบ่เว้าบ่ว่าบ่เว้าได้
บ่ละเอียดว่ะ
บ่ละเอียดแท้ว่าเว้าบ่เข้าเรื่องเข้าราวเลยว่ะ
แก้วอยู่ที่ไอ้
โอ้ยเนาะ
ได้อยู่
เอา
จะได้แล้วก็เว้าให้ฟังแหล้ว
ได้ บ่พอก็เบิ่งบาดนี่มันเป็นได้
โอ้อยู่นั่นกันยังไม่เอา
สอบแฮงกันติ
หาศพถึง
เอ้ย บ่หาซอกกูแม่นจะพอแล้วบ่ทางในมันฮะ
เพราะว่าในใจยังเอาทั้งนั้นใส่ก่อนพอนัก
มื้ออื่นนี่สั่ง งั้นเอามาได้พูดพากันกวดมาได้พูดเพิ่น
น้ำซึมเขาน้ำ
เพราะว่าพูดมันเอามาก่อนเลยเนาะ เห็นอยู่เพิ่นมิ่นมาเนาะสร้าง มีสีมืออยู่บ่บ่ตาผัดโอ้ตัวนี้บ่ช่างสิว่าได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังอยู่นะ คักแน่บ่คักแน่ก็บ่คักบ่จักแล้วเนาะ ดีกว่าเพิ่นบ่มาแก้ไขให้อยู่เด้เนาะตะดุ้งเนาะ โอ้ยขอละกั้นแจกมอกด้วย ช่างน้ำบ้านนี่ถามว่ามีบ่ ได้ยินสาวต้ากับบ่าวนุ่มเราเว้าก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นคนเก่าแม่นบ่บ่าวนุ่ม ผู้ที่เพิ่นไม่เคยมาตั้งเสาแม่นบ่
มา
ยันเพิ่นบ่มาแล้ว
ไปตัดคนแน่
ตอนนั้นคือบ่เอาคอยเพราะว่านะ มาบ่าวเวียดครับมาเบิ่งทางนี้อยู่ มันเข้มโพดบ่เจ้าว่าถ้ามันแตกดิ
ปูนบ่แห้งปูนบ่แห้งแล้วเพิ่นปั้น
คุณบ่แห้ง เป็นปั่นบัด
มันแตก มันโยดเด้
เห็นยังเมื่อแล้วเพิ่นก็ ปั่นตัวนี้คัดเอาน้ำมา น้ำปูนหวดดีเนาะซึมเข้า แต่เพิ่นมีวิชาการเพิ่นดีบ่ แล้วทาสีทาหยังมันก็อมเขาน้ำเนาะ แก้วนี่บัดเฮาเช็ดน้ำหลังสิออกอีกบ่นี่
อ๋อ
ออก
เพราะว่า เห็นเฮือนน้องปลาก็บ่ได้เพิ่นขูดเนาะคือว่าหลอดช่อยเลย เพราะว่าแก้วกับปูนี่มันบ่ค่อยจับกันปานใดเนาะ
บ่เป็นหยังดอกเฮาเอาอันนั้นเอา ผ้าเปียกถูก็ออก
ผ้าเปียกเช็ด
เพราะว่ายังบ่สำเร็จพี่น้องนี่นะ เห็นบ่ ปานนั้นเขาจะไปขึ้นปูนหลายอันแห่งเต็มวงกบนี่เนาะแต่นี่ยังสวดเลย สวดเลย
บ่ปกติมันก็เต็มอยู่แล้วปกติมัน
เพราะว่าวงกบนี่
วงกบ
นี่มันวับเพิ่นว่าถ้าว่าทางนอกนี่เต็ม ทางในนี่บ่เต็มไม่ใช่
มันงามเนาะ
หนึ่ง เปลืองปูน <laughs> เปลืองปูนเอาอะ คักแล้วนี่ก็ได้
ทางนอกมันจังได๋ก็
เต็มเนาะ
เต็มแล้วเนาะ
ทางนอก
เพราะว่า
ข้างนอกนี่ต้องเด็ดขาดได้เนาะต้องให้เต็ม
คน เบิ่งมันก็อันนี้เพิ่นใช้ก็บ่ได้อันนั้นกันนะ
บ่ได้นำแบะบ่
มันยังตัวน้อยตัวหลายอยู่
เออ
แถวคานมันผมเห็นบ่แถวคานมันดุ้งๆเลยแต่สังเกตเลยมันหลายคานมันต้นๆนะ
หม้องนี้ยังบ่เต็ม
บอลก้อนบล็อกวับมันดินี่บอลนี่ก็เห็นแล้ว
เฮา
กล้องบ๊อบมันหักลงเลย
เบิ่งเฮาก็รู้จักดอก ยัง
จับสามเหลี่ยมมันก็ฮู้แล้ว
เบิ่งบ่ได้จับก็ฮู้เพราะว่า
นี่
หม้องนี้ก็ยัง
นี่คานนี่ เกลียดเลยมันคานนี่จะดุ้งๆอยู่
นี่ละยัง ใน
ทางนี้ถือว่าปูนแห้งแล้วเนาะ
แม่นว่าจะนี่เพิ่นนี่เด้ พอฟังนี่บ่นี่เนาะบ่นุ่มเนาะบ่หยังมันอยากหมาเลยเด้
อัน
ว่านั่นแหละ
ทางนี้เฮ็ดก่อน
นี้รอบแรง
มารอบแรงจวดจ้าดโพด
แม่รอบแรง นี่แต่ว่ามื้ออื่นนะมื้ออื่นนี่ห้องข้างในนี่น่าสิแล้วอยู่
ขึ้นมาเลยขึ้นนี่ให้
น่าสิแล้วอยู่อันโตทางในห้องนี่
ว่าตัวนี้มันบ่ว่าบ่หยังเนาะตัวนี้
ว่ามแล้ว ว่าบ่ว่ามันก็มันโผล่ใส่อีกบ่ได้แล้วโผล่มันก็พัวแล้ว
ใส่นี่ก็ เพิ่นก็ใช้คือกันโอ้
ใส่
คือตัวนั้นมันแต่มันหล่นออกตัวนี้มันพอดีกัน ใส่ลูกแก้วใส่ทั้งลูกแก้ว
อ๋อ
ปูนบ่
แม่นใส่ปูน
ใส่อันกับลูกแก้วนะ
แม่นทางนี้มันพอดีเดียวกับลูกแก้ว
มันคนละคนได้ขึ้น แต่ละห้องคนละคนได้ นี่ลุงยงนี่อันนี้ลุงอีกผู้นึงนี่อันนี้เขาอีกผู้นึงนี่ สามทางเด้เนาะ สามทาง นี่นี่ห้อง ตอนแรกก็เพิ่นปันห้องกันนะแต่ละคนนะ
เป็นมอดคือกันยังว่าใคร
แม่น
ปั่นกันนี่ว่า
แต่ขนาดนะเฮือนนี่ก็ยัง3-4ช่างนะพี่น้องก็ยังกระดูเดือดแล้วนะจะเฮือนแต่นมนี่คักแล้วนะ
แนวนั่นเนาะ
แม่น บัดอันแต่ว่ามีงบมาต่ออีกจักติดกรอกโลจักสิแม่นไผอีกบัดนี่
คือสิผู้ใหม่อีกแล้ว
เยอะเป็นสร้างหัวอยู่แล้ว
เนาะจักสิแม่นไผอีกนะ จักว่าทีมงานพอต่อพอตาผมจักว่าสิได้ขึ้นมาใช่มันบ่นี่หลีเดี๋ยวว่าพ่อบ่เวียบจัก เนาะ
เอาแล้วเนาะว่าจะ
มันแหกเลยเด้แต่ว่าคนก็เคยแหกเป็นพ่อห้างแม่ไม้เคยแหกเป็นแม่ห้างนางไม้มันจะแหกแล้วนะ
เรื่องบ่ห้างนะตาเขียวอยู่รถผม
ใช่โอ้เราบ่ได้เป็นพ่อห้างเด้น่ะเรามีเมียได้น่ะ ว่าแล้วก็
นางเก่งนั่นเลยมีสองคนบ่
โอ้บ่พอปากซะเราเฮ็ดกินได้ เนาะ
สายอยู่เนาะ
บ่โทษน้อยเราบ่ให้กินบ่ผิดใจเราบ่แห้ง
บักนี่ครับ
เนาะบ่ให้กินได้เนาะ ชุกแล้วบ่นี่เนาะ
ใช่
ยังอยู่
ตอนน้อยประมาณ10นาทีอันเป็น5-6 นาทีนะ
หอยปังบ่นี่
แม่
โอ้เนาะ
แซ่บเลย
แซ่บเนาะ ดุเนาะเจ้าเนาะอันเข้าคอกเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นเนาะ จำพ่อสาวแพงจังมัก
ทำไมให้บ่แซ่บนี่
บ่ต้องกิน
กากล้องให้เอากากล้อง
คักอยู่
รุ่นนี้สิว่าบ่เฮ็ดบ่แซ่บ
แดงคอมอยู่เนาะ
แม่
โอ้ย อาจจะได้ว่าจะเฮ็ด กลางลำเลยเนาะ บัดเอาบัดใกล้ชุกแล้วบัด พอแห้งแล้วอ่ะ
ของบ่
ขวบ แต่ว่า
ย่านอย่างเดียวดินี่
ฮะ
จะมันนี้
เอ้ยเพิ่นทางหลายมื้อเลยติเนาะ
น้ำแซ่น้อยเดียวนี่
บ่ จะว่าหอยเชอรี่นี่ ต้อง
เจียว เขาบ่เห็น
โอ้
แซ่บแม่
ทางเว้าเนาะ เกิดกับเขาแน่แน่
บ่ว่า
ผมไปกินข้าวมาเนาะ สุดยอด
บ่ดี
ฮะ
ขาดหยังอยู่บ่ชมพ่อบ่
พอดีอะ ใครกลัวชื่อนะมันตลาดแรงอยู่ <laughs> มันส้มจางๆอ่ะ
ฮะ
มันตลาดแรงอ่ะมันจางๆเนาะส้มๆจาง
<laughs> คือว่านึกว่านี่จางนะ
ๆบ่ครับเริ่ม โอ้จะได้หอยได้อย่างแห้งครับ
เอาไหมลองดูอ่ะ
โอ้บ่กล้าลองแล้ว
บ่แล้วเจ้าชิมมังกรไม่ได้เลย
มันจุกหรือบ่
นั่นแรงมาน่ะ
เห็นบ่อันว่า เบื่อเฮ็ดนะ
อันนั้นเฮ็ดนี่หอย
บ้า
ลองดูอ่ะ
ทำกินกินดิบแล้วใครอยู่
บ่ได้ลองก่อน
มา
บ่สุกกะ
อย่าข่อยเห็นยันมึงคนขับรถนี่เมื่ออยู่นี่
เอ้าโอ้ยเจ้าผิดแล้วบ่สอน
โอ้ยอยู่ได้บ่ตาเอ้ยนะ
น้ำตาย เนาะโอ้ยบ่เหงา
ฮะ
ยังเมือกอยู่
เอาหอยมันก็เมือกแล้วหอย
โอ้ยกินกินจำกินก็กินดิบรส
ได้อะ
หอยบอกกระเทินนี่ เอาอีกก้อนเล็กน้อย นี่
ทุกหลายบ่ได้คักเลย
เสร็จอย่าง
มันลิ้นแข็งอันมันลิ้นแข็งขึ้นมานี่เฮ็ดได้ได
โอ้ยมันบ่มีบ่เมานะเฮ้ยหอยนี่
อย่าเว้า เจ้าอย่าเว้ากระล้นมันไหลเนอะมากระล้นก็ได้ มือกว่าน้ำมันจะบ่พดเนาะ
ไอ้โคตรนี่ลองตัวนี้ทุกแล้วตัวนี้นี่ทุกแล้วตัวนี้
นั่น ตายละ
เดี๋ยวรับดึงพาแล้วกัน
มึงนี่นะเมื่อเขาแต่บ่ย่อยนะเนาะโอ้ยใจห้อนโพด
เอ้ยบ่ตาเจ้าบ่จักของสุกก็บัดนี่
เออจะยำชุกเดี๋ยวจะกินให้ดอก นี่ทำตัวนี้ชุกนี่ นี่ปลาไงไผ่นี่
มันจะดึงออกกินอีกบ่
เออจะว่าแม่นใช่
โอ้ยบ่กล้ากินทนหอย ดิบบาดนี่ มันเกินแล้วสุกเลยมันหยาบไปเลยเนี่ย
มันหยาบบ่
อ่ะ
หยาบก็คือหอยแข้งเนาะ
อีดิ บ่ได้หอย มันบ่แม่นหอยเทอรี่มันบ่เมาหรอก
พาหมอใหญ่เขาก็บ่มีเนาะ
เด้
เออนี่ โอ้ยเบาหยาวเออปานนั้นเราเชฟข้าวคั่วซื่อ
เอาซะ
เออ
ได้ใจเพิ่นซะ
อืม
เอาอันนี้ เอาไปหน้าปลากระป๋องให้บ่
อืมเอาย้ำย้ำย้ำบัดนี้
ยำเลยทำไม ยำบ่
อืม
เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างนี่ไอ้ยาวเนาะ
ยำบ่
ย้ำแหละ
แต่ว่า
แก้เสือซะก่อนซะยันยัง กินบ่ทันหมู่นะ
แต่ว่ากระเทียมบ่มีเนาะ
เอ้าใช่กระเทียมพ่อบ่นี่
เอายำตับบ่
เออหาดินั่นนี่แหละ
บัว
บางอย่างก็บ่ฮู้ดีแล้วพี่น้อง ว่าแล้วก็เฮ็ดกินนี่บ่มีบ่ มันแล้วแต่วิชาการไผมันว่ามักแบบใดหรือว่าใช้แบบใดนะ
แม่น
บ่ผิดบ่ถูกดอกเฮาอะเนาะ
แม่น คือมะยาวนี่มักเฮ็ดกิน
กันกับแกงหน่อไม้บางคนเพิ่นก็ว่าบ่เคยใส่ผักอีตูนะบางคนก็เขาเจ้าก็ใส่ผักอีตู
บางคนใส่ฮอดอันว่า ไอ้ติ้ว
ฮะ ผักติ้วเนาะ แกงหน่อไม้ผักติ้วบาดนี้คัก
แต่ข่อยแกงหน่อไม้ข่อยใส่หัวไข่เด้
อ้าว
เอ้าบ่คือกันเห็นบ่
เออ
สูตรไปสูตรมัน
ข่อยเพื่อมันหอมนะสำหรับข่อย
ฟังเอาพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่หัวสิไข่
เจ้าบ่เคยกินเจ้า
บ่เอาว่าจะผักอีตูนี่เคยอยู่
ใส่แต่คือว่าหอมดี
เออ สว่ายำปลากระป๋องก็ใช้แต่หัวสิไข่ใบขี้หูดแล้วก็มะนาวแล้วก็บัวหอมนี่แหละ
แม่นแต่ว่าบ่มีของใคร
อืม
ไผบ่มีไผไปเอาเด้
เออมาสิไปเอาก่อนนะเนาะ เอาก่อนนะ
เอามา
<laughs> ยังเชื่ออ่ะสิ
ซ่าเนี่ย
เอาใช้หอยนะปรุงเลย
ปรุงแล้ว
บ่โอ้ยกำลังกินห้องไปหัวจะไข่ใช่เนาะ
เธอไหมเธอไหมตากล้องเอาไปให้เพื่อนได้ถูก
โอ้ยเนาะ
อยู่บ่สุกแล้ว
สุกแล้วบาดนี้นะ ล่างของแน่ก่อนบ่น่ะ
ล่างยัง
ล่างข้าวได้บ่ได้
บ่
ข้าวเดียวบ่
โอ้โหโหคักรถบาดนี้
เฮ้ยน่ะ
เบื่อก็เบื่อเหมือนกันนี่แหละ หลายคนอยู่ดิ
ครับผม
โอ้คือมินบาดนี่ โอ้ยมีหอยเน่าแล้วไอ้บาดนี่
เห็นบ่เฮ้ย ไป
โอ้ยแม่นดีนะ
นี่นะ
หอยเก็บเท่านี้บ่
ยันแต่ยังเงี้ยเลยมินบ่ยันเงี้ย
อันนี้เนาะพอหอยมันก็มินธรรมดาเนาะ <laughs> จะได้ หรือว่าพิษป่ะท่ะ
บ่บ่เห็นแล้ว
เออ
โอ้ยน้ำนี่มัน
จากชั้นหอยมันก็บ่มักอาบน้ำแล้ว แต่หอยยามนี่บ่อยากมินปานใดมันอาบน้ำดุ มันเข้ากับแล้วมันเน่าเด้มันเน่าน้ำก็มี
ไป
เอาเนาะ โมเมนต์มันยาวโพดโพกมูกแตงแล้วบ่
เฮ้ยกระตุกก็ยังเฮ้ย
เนาะคักบัวเนาะมันได้ฟิวคือเห็นคือข่าวสาวสุกได้แกงเฮ็ดก็ใส่กระโตกรถ โธ่
แต่ให้คักนี่เทจิ้มที่พูดลงหมดแล้ว
โอ้ยบ่ได้นั่นน่ะเนาะ
ไปเข้ามาเลย
ไปพี่น้องเอ้ยเอ้าโอเคน้องเอาเวียคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ไปสาวตาเนาะไปสาวบาเวียดเนาะก็จบคลิปก่อนบัดนี้ โดยเอาสบายดีสาวตาโดยเนาะ
พุ่นบ่อน
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
ได้บ่